นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระธรรมและพระอริยสงฆ์เจ้าด้วยเสียงเกล้า ขอถวายความเคารพแด่แม่พ่อครูบาอาจารย์ ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี พระภิกษุณีผู้เป็นประธานสงฆ์ กราบนมัสการขอโอกาสคณะพระภิกษุณีสงฆ์ทุกรูป กราบนมัสการขอโอกาสเพื่อนสาธมิกทุกรูป เจริญพรญาติโยม วันนี้ วันจันทร์ที่หก มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาตมาภาพพระภิกษุณีโชติยานี ขอน้อมนำพระสูตรจากพระไตรปิฎกภาษาไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย มหาวารวรรค เล่มที่สิบเก้า หน้าที่สองร้อยสิบ ข้อที่สามร้อยหกสิบเจ็ด อัพภปาลิสูตร ว่าด้วย ธรรมเทศนาที่อัมพปาลิวัน ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณอัมพปาลิวัน เขตกรุงเวสาลี ณที่นั้นแล พระผู้มีพระภาครับสั่งเรียกภิกษุภิกษุณีทั้งหลายมาตรัสว่า ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ภิกษุภิกษุณีเหล่านั้นทูลรับสนองพระดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคจึงได้ตรัสเรื่องนี้ว่า ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางเดียว เพื่อความหมดจดแห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงโสกะและปริเทวะ เพื่อดับทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง คือสติปัฏฐานสี่ประการ สติปัฏฐานสี่ประการอะไรบ้าง คือ ภิกษุภิกษุณีในธรรมวินัยนี้ หนึ่ง พิจารณาเห็นกายในกายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ สอง พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ สาม พิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ สี่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายอยู่ มีความเพียร มีสัมปชัญญะ มีสติ กำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกได้ ภิกษุภิกษุณีทั้งหลาย ทางนี้เป็นทางเดียว เพื่อความหมดจดแห่งสัตว์ทั้งหลาย เพื่อก้าวล่วงโสกะและปริเทวะ เพื่อดับทุกข์และโทมนัส เพื่อบรรลุญายธรรม เพื่อทำนิพพานให้แจ้ง คือสติปัฏฐานสี่ประการ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสภาษิตนี้แล้ว ภิกษุภิกษุณีเหล่านั้นมีใจยินดีต่างชื่นชมพระภาษิตของพระผู้มีพระภาค อัมพปาลิสูตรที่หนึ่งจบเอวัง ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์สิลนันทาเถรี ขอความเมตตาขยายข้อความในพระสูตรเพื่อความแจ่มแจ้งด้วยเถิดเจ้าค่ะ
เอารู้ชัดไปเรื่อยกระฉับกระเฉงปัจจุบัน หายใจเข้าหายใจออก ความกังวลความลังเล หรือภาวะไมตรีสว่างไสว ความนุ่มนวล หรือสัมปชัญญะรู้จุดชัดในกาย แต่ละลักษณะแห่งธาตุในจิตปรากฏตัว เป็นขณะขณะที่สลับสับเปลี่ยนกัน แล้วเฝ้าสังเกตอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้พิจารณากับสิ่งนี้ไง พิจารณา เห็นอาการในนามและรูปของตน ภาวะที่จิตรู้สึกว่ามันตั้งขึ้น รู้สึกได้ถึงลมหายใจตกกระทบเข้ากาย ความรู้สึกที่รู้สึกถึงจิตที่ตั้งมั่น ก็คือเห็นจิตในจิตนั่นเอง นี่นี่แนวพิจารณามันจะมาทางกำจัดอภิชฌาและโทมนัสนี่ มันก็พิจารณามันไม่ใช่มาจากตัวคิดแบบ มันก็คิดนั่นแหละอะเริ่มต้นจากมันมีลำดับของมันเนาะ ก็รู้ตรงๆอ่ะ ถึงจะเห็นของพวกเนี้ย ก็บอกเลยมันมีอยู่สองทางคือ เป็นกับมันเลยเพราะเราโตมากับมัน คือมันพาคิดอะไรมันลากไว้ทางไหนไปกับเขาเลย ถูกผิดดีชั่วเต็มไปหมดโลกใบนี้เหนื่อย ถูกยากกับมัน นะ หรือว่า อีกอันหนึ่งไม่ไม่เห็นมีอันอื่นนะ ออกมาจากตรงนั้นก็เป็นว่างคือรู้ทั่วพร้อม มีสัมปชัญญะและสติไม่เห็นมันมีอันอื่นเลย <laughs> ใช่ไหมพวกเราช่วยกันสังเกตว่ามันมีอันอื่นไหม <laughs> ไม่เห็นเลยนะมันมีสองที่เท่านั้น เพราะฉะนั้นในการที่เราคอยเฝ้าสังเกตเนาะ เนี่ยพุทธเจ้าถึงบอกว่ามันมีทางสายเอกที่นี้สติและสัมปชัญญะเนี่ย เจริญขึ้นทำให้มากขึ้น ประเด็นคือมาอยู่ที่นี่ที่ พิจารณาเห็นคอยรู้ตั้งจิตไว้ว่า เราจะกำจัดความเพ่งเล็งชำระความเพ่งออกไปภายนอก จนถ้าเราไปเพ่งออกนอกตามตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงกระแสเก่าจะขึ้นมาด้วยอำนาจแห่งเหตุผลอะไรเยอะแยะมากมายแต่กองนั่นแหละ มันก็เจริญซึ่งอภิชฌาและโทมนัสซึ่งมันเป็นลักษณะจิตแต่ละขั้นที่มันออกดอกมาเป็นอภิชฌาเนี่ย อภิชฌาในพุทธเจ้าท่าน พูดถึงความเริ่มต้นของมันเลยนะเนี่ย จุดเริ่มแห่งภาวะที่มันตากระทบรูปหูได้ยินเสียง จมูกดมกลิ่นอะไรทั้งหมดนะ มันมีภาวะที่กำลังขึ้นขึ้นมา เป็นการเป็นลักษณะ เพ่งออก จนกลายเป็นโลภะโทสะโมหะเนี่ย ไอ้กับมิตรก็กลายเป็นคนไม่เป็นมิตรกันก็มีอย่างนี้นะ คนที่ไม่ใช่มิตรก็กลายเป็นมิตรเฉยเลยอย่างนี้นะ เพราะว่าความหลงอยู่ในนามและรูปภายในเนี่ยที่มันลากไป เนี่ย แล้วก็มีกฎของกรรมเนี่ยทั้งหมดนี่เป็นกฎของกรรมหมุนไป เนี่ยมันมีกระบวนวิธีการที่จะพ้นนี่ก็คือวิชาที่พ้นกรรม คือต้องเฝ้าสังเกตโดยประเด็นนี้เท่านั้น ไม่ประเด็นอื่น หายใจเข้ารู้สึกตัว รู้สึกได้ว่าหายใจเข้าออก อันนี้มันก็มีการไปกรองเห็นรับรู้ความรู้สึกที่เกิดขึ้นทางใจ บรรดานิวรณ์มีอะไรเพ่งอยากโน่นนี่โน่นอะไรก็แล้วแต่ ขึงเครียด หวาดระแวง กลัวถือตัวจัดแล้วมันก็เกิดหวาดระแวงกลัวนั่นกลัวนี่ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ รู้ชัดเลยในกาย เออ ภาวะของอุปนิสัยจิตไม่ใช่ใครที่ไหนนะ นี่เราก็มาคอยดูว่าอ๋อจิตมันเพ่งออกไปภายนอกบางทีมันเพ่งโทษ บางทีมันเพ่งอยาก โดยมาจากมานะที่รู้สึกว่าเรา เราเราเนี่ยอารมณ์ที่มันเข้าไป เพราะฉะนั้นสัมปชัญญะและสติต้องเฝ้าสังเกต ก็เลยต้องอยู่ว่า พิจารณากายในกายอยู่เป็นประจำก่อนเป็นบันดับบันดับแรกเลย สนใจแล้วทีนี้ในการเนี้ยที่เฝ้าสังเกตเนี่ยก็เพื่อชำระอภิชฌาที่มันเพ่งออกนอก จนผลิตความ อะไรที่มันเป็นลบบวกลบคูณหารอะไรแล้วแต่ที่มันเยอะ จริงจิตเดิมๆสบาย จิตที่มันสบายสบายมันว่างจากไอ้นิวรณ์พวกนี้นะ ใช่ไหมแต่มันว่างได้เพราะมีเหตุปัจจัยถึงว่างได้ เนี่ยอันเนี้ยเราคอย ถ้าอยากมีชีวิตที่มันสบายสบาย นะก็ต้องคอย ฝึกที่รู้สึกตัวในกายในกายก็เพื่ออะไรก็เพื่อจะรู้จักกำจัดอภิชฌา และโทมนัสความหวั่นไหวแห่งใจ ที่เราฝึกทั้งหมดเนี่ยที่รู้สึกตัวเนี่ยไอ้ชอบไม่ชอบมันเริ่มปรุงไปถูกผิดดีชั่วจนเกิดความรัดแน่นตึงเนี่ย เต็มไปด้วยเรื่องราวแห่งความคิดนึกเยอะแยะไปหมดเราเขานู่นนี่โน่นเนี่ย จริงเท็จปะปนกันไปหมดแล้วก็มันเป็นจริงเท็จที่น้อมไปสู่อภิชฌากับโทมนัสไง นี่แหละที่ พุทธเจ้าบอกเธอมีทางเดียวนะเธอต้องออกมาจากตรงนั้น เหนือเหตุผลทั้งปวงงั้นพระอาจารย์จึงทุ่มเททุกอย่าง ให้รักกัน ให้เอื้อเฟื้อกัน เพราะว่าอะไรจิตที่มันไม่ต้องไปเพ่งใส่กันเนี่ย อืมนี่มันมัวกองขยะอยู่เพราะยังอยู่แถวนู้นไงลูกๆรออยู่นอก จับมันเข้าบ้านยังไงดีว่าชอบรออยู่นอกบ้าน คุยไปเล่นไปเรื่อยนะหมดเวลานะโอเคโอเค อยากให้มา รู้ว่าเออมาว่าตั้งจิตไว้ตรงนี้นะอย่าลืมนะ ไม่ใช่อารมณ์ไหนบอกลากไปเลยไม่ใช่อย่างนี้ ยืนซะก่อนรู้สึกตัวหายใจเข้าหายใจเอาตัวนี้เด่น เราจะละอภิชฌาและโทมนัสด้วยการละความเพลินในการวนกับสิ่งนั้นไง แล้วมันละได้ไงกับความเพลินคือเราตั้งอันความสนใจอันใดอันหนึ่งเกิดขึ้น พุทธเจ้าเลยจะบอกว่าให้เจริญกาย กายคตาสติเป็นตัวที่จะสนใจอย่างยิ่งกับมัน ความเคืองใจความคับแค้นใจมันลุมอุ้มแล้วก็ เราจะรู้สึกตัวหายใจเข้าหายใจออกรู้ชัดมาแตะรู้ชัดหรือคู่เยเคลื่อนไหวยังจะแตะมันนี่แหละให้มันรู้ไป อย่างนี้นะ รู้สึกตัวรู้สึกตัวบ่อยๆเดี๋ยวมันจางดับนี่วิธีคือไม่ต้องไปสู้เขาแล้วก็ไม่หนีไม่ไหลตาม เด็ดเดี่ยวทรงตัวขึ้นมามันจะค่อยๆสว่างขึ้นสว่าง แต่ไม่ใช่ครั้งเดียว มันต้องใส่ใจกาย มีจิตตั้งไว้ที่กาย เจริญกายคตาสติ ขยันประกอบทำขึ้นขึ้นนี่เรื่อยๆและอารมณ์ใจพวกนี้โชว์ตัวเราก็ไม่ใหญ่แสมันต้องตั้งสติมันต้องตั้งใจอะ พิจารณาเพื่อออกออกจากการวนนี้เนี่ยนี่คือเป้าหมาย เห็นจิตในจิตเห็นธรรมในธรรมในทั้งหมดนี่ เห็นเวทนาในเวทนาเพราะว่ามันมีสิ่งเหล่านี้ลอยตัวขึ้นเป็นสุขก็มี สุขละเอียดสุขสบายสุขให้ติดข้องเข้าไปในกายที่ลึกเข้าไปอีกก็มีนะ หรือแบบไหนก็ตามท่านจึงมีประเด็นว่ารู้ว่าอะไรเกิด โดยมีแกนหลักว่าจะ ออกจากความเพลินในภาวะนั้น มันมีอยู่ก็จริงแต่ไม่เพลินก็ไม่มีปัญหาเนี่ยบาทนี้มีอยู่เพลินอะไร ไม่รู้สึกเยื่อใยอะไรกับบาทนี้เลยเนี่ยทุกคนมองเห็นใช่ไหม เนี่ยที่บาทคนอื่นเนี่ยหรืออะไรที่เราไม่ได้สนใจ ไม่รู้สึกวิจิตรการตาในในภาวะที่ถูกดึงขึ้นมาในอาสวะนั้น ใช่ไหมมันอาสวะของตัวเองนะ ไม่มีใครทั้งนั้น ตาเห็นลูกเห็นเหมือนกันบางคนมองเห็นอย่างนี้สวยงามมากอันนี้บางคนเออ ใจเขาเป็นอันอื่นอยู่อย่างนี้ก็มีอ่ะคือภาวะที่มัน ลอยตัวขึ้น อันเกิดจากภาวะ รู้ชัดรู้สึกได้เขามีก็คือมีแต่สัมปชัญญะที่เห็นอ๋อมีอยู่เนาะ คือไม่ได้ก็ถูกรู้ถูกเห็นที่นี่เราก็สนใจกายคตาสติมันเป็นที่อยู่ที่ มันสิ่งนั้นมันมีเดี๋ยวมันก็จะดับไปตามกำลังของมันเองไม่ใช่จะไปสู้กับมันไปลบมันไปต้องไม่เกิดไม่ใช่เลย รู้ธรรมชาติว่ามีอยู่เป็นธรรมดาแต่พิจารณาไม่มัวนอนตามหรือเพลิดเพลินไปกับภาวะนั้นเท่านั้นเองรู้สึกตัวรู้สึกตัว นะ ถือให้ถูกแล้วมันจะเป็นมัชฌิมาบางคน ถูกเรียนมาว่าต้องไม่มีอารมณ์นี้เนี่ยป่านี้ยังมีอีกอย่างนั้นมันคือมันไม่ใช่อ่ะมันผิดจากหลักธรรมชาติน่ะ เย็นร้อนมันก็มีสุขมีทุกข์แล้วอ่ะ จะไปลบมันยังไงวะ มันก็ละไม่ได้อะต้องเห็นเนี่ยเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมันเลยครบองค์ไง เห็นไหมพระเจ้าไม่ได้ขาดเอาอันใดหนึ่งทุกอย่างที่เราเจริญกายในกายเนี่ยก็ประเด็นมันจะมาเห็นกระบวนการพวกนี้ เมื่อมันเข้าไปสถิตอยู่ในอะไรเห็นภาวะ แต่ถ้ามันจมลงนี่มันจะยากมันจะไม่เห็นหรอกมันนอนอยู่ข้างในโคลนมันจะไม่เห็นอะไรท้องฟ้า ดังนั้นท่านจึงให้มีสติเฉพาะหน้ากายคตาสติเป็นตัวเดียวที่มันแบบช่วยได้ทุกด้านเกี่ยวกับสิ่งนี้ กายคตาสตินี่จะเรียกว่า เนี่ยแหละเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากกายในกายอย่างนี้นะมาเรื่อยๆมันก็จะ ถูกเห็นภาวะพวกนี้ถูกเห็นแล้วให้มาทาง ละอภิชฌาและโทมนัสเพราะมันมีแรงเหนี่ยวโน้มไปหาไง เราก็มีใจว่าเราจะตั้งไว้ที่กายไว้เรื่อยๆรู้สึกตัวจะ ละความเพลินในสิ่งนั้นแต่แรงโน้มจะดึงไปเพราะ เพราะกรรมก็ดีเพราะความเคยชินก็ดีเพราะอะไรก็แล้วแต่ เป็นผู้มีใจว่า ฉันจะไม่อันนี้อีก หายใจเข้ารู้ชัดหายใจออกรู้ชัดใส่ใจไปอีกรู้สึกตัวอีกรู้สึกตัว อย่างนี้นะ นะพิจารณาโดยความเป็นโทษก็ได้โดยอะไรก็ได้มันก็จะ ในที่สุดมันก็พ้นน่ะ พ้นจากบ่วงแต่สิ่งเหล่านี้ก็มีของมันน่ะ แต่มันพ้นใช่ไหมมันมีอยู่แต่ก็พ้นไปไม่ไม่ติดข้องอะไรเพราะไม่ยึดมั่น แต่ภาวะไม่ยึดมั่นนี่เพราะเพราะใส่ใจแบบเนี้ยรู้กายทั่วพร้อมสนใจ กายคตาสติเป็นอย่างยิ่งนะ จึงจะมีภาวะที่ ที่ที่เป็นดอกผลของมันนะ มันจะมาเราเป็นคนไม่ยึดเองไม่ได้มันก็จะเป็นยึดไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งอีก ฉัน ทำธรรมะฉันจะอย่างนั้นอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไม่อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะยึดไปอีกเรื่องนึงไปอีกลุงลังไปก่อนเถอะ มองว่าต้องมาทางนี้ออกมาจากที่มันปรุงนะไอ้ที่มันมันชวน เป็นนิสัยมันตาเห็นรูปมันเกิดภาวะขึ้นมาเลย แสงตาเห็นรูปสิ่งแผ่วพราวปุ๊บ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 ออกมา เราเห็นอาการนั้นเราเองรู้ลมหายใจเข้าออกกำลังแลเหลียวเวียนอยู่ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนั่นก็ดับไปนะรู้เปล่า มันจะนานหรือไม่นานก็ช่างหัวมันแต่มันรู้ว่าอ๋อมันจางดับอย่างนี้นะจำหลักนี่ดีๆนะมันมันมีแค่นี้จริงๆมันเป็นเส้นเดียวแค่นี้เนี่ยตรงไปเลยเนี่ย มันฟึดฟัดฟึดฟัดเอาผิดเอาถูกเนี่ยอ๋อ เห็นเป็นอาการที่มันร้อนจากข้างในนี่ เราจะมาละความไม่ดีแล้ว นะเออปฏิบัติเป็นชาวพุทธต้องมาละความไม่ดีทั้งปวง เฝ้าสังเกตความไม่ดี บอกให้ฟังว่า เราฝึกไปด้วยกันแล้วก็ใช้ความดำริแบบนี้นะ คือเราเป็นเรามาเป็นนักปฏิบัติธรรมสนใจในธรรมเจอกันก็ดี เราคิดว่าเราจะละความร้ายกาจทั้งปวงอะไรที่มันจะขึ้นมาแล้วเป็นความร้ายกาจ ด้วยเหตุผลใดๆก็ตามความรู้สึกทางใจนี้ฉันจะละทิ้งเสีย ความเป็นไมตรีพึงสว่างไสวเต็มรอบในตัวเรา ไม่งั้นเราจะออกจากนิวรณ์ไม่ได้นะ อะไรก็ระแวงอะไรก็จ้องจับเอาถูกเอาผิดเอาถนอมตัวเอารักตัวแบบผิดๆนะ นิวรณ์จะอยู่ในนั้นตลอดเวลาเลยนะ ไม่ไปไหนเลยนะ แล้วมันบอกว่าถึงทำถูกแล้วปกป้องตัวเอง ดีแล้วอย่างนั้นนี่โหมันเลวร้ายมากมันร้ายกาจมาก แต่ความจริงมันกว้าง ไม่มีอะไรสิ่งนั้นเลย เราจะไม่เลี้ยงของพวกนี้ไว้เพราะมันคือตัวร้ายที่จะเป็น ความไม่ดีต่อไปต้องเฝ้าสังเกตและละความเพลินในอาการพวกนี้ ไมตรีก็จะเป็นไมตรีที่มันเหมือนสม่ำเสมอ สบายสบายจิตก็สว่างเกิดขึ้นออกจากตรงออกจากตรงอ่ะ หรือตรงก็ได้ตรงตรองตรง บนหลักการว่าถูกผิดดีชั่วแบบที่นิวรณ์มันบอกเนี่ย เขาเรียกตรองตรง ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> จริงๆนะไปเฝ้าสังเกตนะพวกเรานะรู้สึกตัวรู้สึกตัวตื่นตัวอยู่เสมอนะสาธุ